อ่าสวัสดีครับทุกคนที่หลงเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ <laughs> วิดีโอนี้ก็เป็นเกี่ยวกับปรัชญานะครับ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับฟิตเนสอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะพูด เกี่ยวกับเรื่องปรัชญานะครับ เรื่องเกี่ยวกับ พุทธศาสนานะครับ นิดนึงคือ เดี๋ยวเท้าความนิดนึงก่อนว่าจริงแต่ก่อนผม ในแต่ก่อนจนปัจจุบันนะครับผมก็ชอบศึกษาเกี่ยวกับ philosophy นะครับ ปรัชญา มากนะครับมาก หลายหลายคนจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ว่าคำว่าปรัชญาคืออะไร ปรัชญาแปลว่า ความรักในความรู้นะครับ ความรู้ การตั้งคำถามสงสัยหาคำตอบต่างๆนะครับ เป็นว่ามันกว้างมาก philosophy กว้างมากนะครับ มีหลาย topic มาก ซึ่งจนไม่รู้จะเริ่ม ยังไงนะครับ อย่างหลาย ๆ อย่างนะฮะ จริง ๆดำเนินชีวิตของผมเนี่ย วิธี หรือว่าวิถีชีวิตการดำเนินต่าง ๆ เนี่ย มันก็ based on philosophy สิ่งที่ ผมเรียนที่ศึกษานะครับ philosophy ไม่เคยเข้าห้องเรียนนะครับ ไม่เคยเข้าห้องเรียนแต่ว่าศึกษาเองนะครับ ศึกษาเองจนตอนนั้นได้ทุนไปเรียนปรัชญาต่อที่ Harvard นะครับ Harvard มหาวิทยาลัย Harvard แต่ว่าตัดสินใจไม่ไปนะครับ เพราะคิดว่ากลัวจะเป็นบ้าซะก่อนนะครับ ถ้าวันๆนั่งตั้งคำถามแม่งทุกอย่างในชีวิตนะครับ ก็เราก็ดึงมาแค่ใช้แค่ ที่เราต้องใช้ในชีวิตนะครับ ที่เรา survive ได้ พูดนิดนึงนะคือเมื่อวานได้มีโอกาสไปทานข้าวกับพี่รอยนะครับ พี่รอยแอดมินเพจกล้ามกบฏนะครับ ก็ กลายเป็นว่าพอนั่งคุยกันนะครับ เรื่องที่นอกเหนือจากฟิตเนสนะครับ พี่รอยก็มีความรู้ เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนานะครับ พอสมควรนะครับ พอสมควร ก็เลยนั่งถกนั่งเถียงกันนะครับ พี่รอยตอบคำถามผมได้ ข้อหนึ่ง ซึ่งผมเนี่ยสงสัย มานานมากๆแล้วนะครับ นานมากๆเกี่ยวกับนิพพานนะฮะ นิพพาน ซึ่งนิพพานเนี่ยจากที่ผม อ่านหรือเอาเป็นที่เข้าใจนะครับ ตอนนั้นอ่าน text ซึ่งเป็น text จากหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ philosophy ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ Buddhism พุทธศาสนา เอาเป็นว่าพุทธศาสนาที่กำลังจะพูดเนี่ย ถ้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพุทธศาสนาในไทยเลยนะครับ มัน พูดในเชิง ทฤษฎีแล้วก็ เกี่ยวกับ ตัวของพุทธศาสนาแก่นของมันจริงๆนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเชิงปฏิบัติเลยนะครับ ที่มุมมองของผมเนี่ยวัดอะไรทั่วๆไปปัจจุบันนะครับ ที่เห็นเนี่ยเอาเป็นว่าผมแทบจะ ไม่ได้ สนใจเลยนะครับ ไม่ได้สนใจพวกนี้เลย ไม่เข้าวัดไม่นะครับ ไม่มีศาสนานะครับ ก็ อ่ะ มากลับย้อนกลับมาเรื่องพุทธศาสนาที่คุยกับพี่รอยนะครับ ผมก็สงสัยในเรื่องของนิพพานนะครับ เป็นคำถามที่ผม สงสัยมาตลอด เจ็ดแปด ปีนะครับ ที่เริ่มศึกษาเกี่ยวกับปรัชญา Deep Philosophy จริงๆเนี่ย คือ เอ่อ ในในเชิงพุทธศาสนาในนิพพานเนี่ย ความหมายที่ผม study มานะครับ ไม่ใช่ว่า study เพราะว่าตอนนั้นอ่านจาก text ภาษาอังกฤษนะฮะ study มาเนี่ย นิพพานเนี่ยคือ destination นะครับ คือคือจุดหมายนะครับ เป็น location หนึ่งนะครับ คือจุดสูงสุดของพุทธศาสนาคือดับ นะครับ ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดกลับมาต้องเจอ ทุกข์เจอสุขอีกนะครับ ไม่ต้องเจออีก เราจะไม่ต้องตายชาตินี้เกิดชาติหน้าย้อนกลับมานะครับ อีกนะครับ เหมือนพระพุทธเจ้ากว่าจะตรัสรู้นิพพานนะครับ เกิดเป็นพันๆชาตินะครับ เราจะไม่ต้องนะครับ เช่นชาตินี้ผมตายไปก็เดี๋ยวก็ไปเกิดใหม่กลับมาเป็น เอ่อใครสักคนหรือว่าเป็นสัตว์สักรูปหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย แต่ว่านิพพานตรงนั้นคือหลุดไปแล้วนะครับ หลุด หลุดจากสิ่งที่ เราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย หลุดจากไซเคิลเนี่ย หลุดจากกรรมทั้งหลายที่เราเคยทำนะฮะ โดยเราก็จะเห็น นะครับ เขาก็จะประยุกต์ทั่วไปนะครับ วัดศาสนาเนี่ย ทำความดีนะครับ ทำถือศีลถืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วอยู่ก็จะได้นะครับ อย่าง วัดบางนิกายนะครับ บอกว่าได้ไปสวรรค์นะฮะ ชั้นนู้นชั้นนี้นะครับ ต้องทำบุญเท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็เป็นกุศโลบายที่ทำให้เรานะครับ ไม่รู้จะเรียกได้หรือเปล่าว่าเป็นชาวพุทธนะครับ ชาวพุทธ คนไทยชาวพุทธศาสนาเนี่ย ไปถึงนิพพานนะครับ ก็คือหลุดตรงนั้นนะครับ แต่นิพพานในความหมายของหลายๆคนเนี่ยกลายเป็นว่าสวรรค์ นะครับ นิพพานคือสวรรค์ของนิกายบางนิกาย นิพ นิพพาน นิพพานในความหมายของนิกายบางนิกายก็ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ อีก destination หนึ่ง แต่ของผมคือดับไปเลยนะครับ ในความหมายที่ผมเข้าใจนะครับ คือดับศูนย์สิ้นทุกไซเคิล ทีนี้ก็นั่งคุยกับพี่ลอย พี่ลอยก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ นิพพานมันไม่ใช่ destination นะครับ เพราะว่า พี่ลอยก็พูดมันประโยคนึงผมน้ำตาร่วงเลย พอได้ยิน ถอดแว่น ทิ้งวางแล้วปะน้ำตาเลย เก็ต คือเข้าใจละ ไอ้คำถามที่เรา เอ่อ สงสัยมา เจ็ดแปด ปีนะครับ คือ พี่ลอยก็บอกว่า อ้าว นี้พระพุทธเจ้าพอ ตรัสรู้แล้วทำไมถึงไม่แบบ ตายตรงนั้นเลยแหละ ไปนิพพานแล้วนี่ก็ตรัสรู้เรียบร้อยแล้ว แต่ท่านยัง ใช้ชีวิตต่อยังเอา นิพพานมา เขียนลงพระไตรปิฎกอะไรต่อนะครับ ก็เพราะว่านิพพานมันไม่ใช่ destination นะครับ นิพพาน มันเป็น state หนึ่งนะครับ state of state of mind นะครับ state of mind หรือเป็นภาวะนะครับ ภาวะ อะภาวะสภาวะหนึ่งนะครับ ที่ อยู่เหนือกาลเวลานะครับ timeless นะฮะอยู่เหนือกาลเวลา มีและไม่มีในขณะเดียวกัน เป็น จุดที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีทั้งมีและไม่มีในเวลาเดียวกันนะครับ มัน มันเป็นจุดของ เอ่อที่เข้าใจตอนนั้นคือเป็นจุดเกี่ยวกับ ความดับในชั่วขณะนะฮะดับ หรือแบบอืมเราเราเรารู้อ่ะเราตรัสรู้อ่ะ ถึง ถึงความจริงถึงธรรมชาตินะครับณณสภาวะนั้นเหมือนปิ๊งที่ผมแบบน้ำตาร่วงตอนนั้นไม่ผมไม่บอกผมไปนิพพานนะฮะแต่ว่าเหมือนชิมลางนิดนึงว่าเออ ไอไอสภาวะตรงนั้นเนี่ย มันมันเป็นยังไงครับมันเป็นแค่ state of mind จังหวะหนึ่งนะครับที่เราเข้าใจ เข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ เช่นพุทธศาสนาเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ศาสนาแห่งที่จะมาสอนว่าเราจะพ้นทุกข์ยังไงนะครับ ทุกข์มันก็คือ state of mind อย่างหนึ่งนะครับ state of mental state physical state อย่างหนึ่งนะครับ เป็นแค่สภาวะหนึ่งนะครับเราเรา เราไม่ใช่ต้องพ้นทุกข์รู้สึกทุกข์รู้สึกอึดอัดระคายเคืองอะไรเงี้ยมันเป็นแค่สภาวะหนึ่งนะครับ ศาสนาพุทธไม่ไม่ใช่สอนให้ให้เราหลุดพ้นทุกข์ตรงนั้นนะครับอันนี้ในใน Buddhist religion ที่ที่ที่ผมอ่านมานะครับต้องบอกว่าผมอ่านเทคภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่า Buddhist เนี่ยคือ การอธิบายธรรมชาตินะครับการอธิบายธรรมชาติ Nirvana คือ นิพพานตรงนั้นเนี่ยคือ ตรัสรู้อ่ะคือรู้ละ รู้ถึงความเป็นไปของธรรมชาติว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับอะไรมันเกิดขึ้นอะไรมันไม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ผมพยายามอธิบายเป็นคำพูดก็มันก็จะวกไปวนมานะครับเพียงแต่ว่า เอ่อพยายามได้มากที่สุดคือ บอกว่ามันไม่ใช่ destination อ่ะมันเป็นแค่สภาวะหนึ่งในววินาทีนั้นๆนะครับ คลิกนั้นนะครับคลิกตรงนั้นน่ะ ที่เราเก็ตทุกอย่างนะครับที่ มันเป็นธรรมชาติของของโลกนะครับของไซเคิลเวียนว่ายตายเกิด พวกนี้นะครับ โอเคนะครับก็อาจจะมึนๆงงๆนะครับก็ถึงบอกแล้วนะครับว่าตั้งแต่แรกที่นะครับว่าขอบคุณมากครับที่หลงเข้า มาฟังนะครับ จริงก็เดี๋ยวถ้าอยากฟังพวกปรัชญาอะไรมากกว่านี้นะครับผมก็จะมานั่งบ่น อีกนะครับถ้า feel ไหนมันอยากนั่งบ่นเรื่องปรัชญานะครับ มีเยอะนะครับ ปรัชญาที่ผมถนัดจะเป็นพวก Greek philosophy นะครับ พวกเกี่ยวกับ Western นะฮะ อิมมานูเอลคานต์นะครับ โซเรนเคียร์เกอร์การ์ดนะครับ ก็พวก เรเน่นะครับ เดคาร์ตหรือว่า นิเช่นะครับ เฟรดริกนิเช่นะครับ อาจารย์ของฮิตเลอร์นี่นะครับ ก็ ก็จะเป็นเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมา พูดอีกนะครับ ก็เยอะแยะครับ สนุกนะครับ สนุก สนุกมากครับ พวกวิชาปรัชญาครับ เป็น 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 base พื้นฐานของ การใช้ชีวิตนะครับ เป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะครับ ก็สรุป สั้นๆวันนี้ว่านิพพานมันไม่ใช่ destination ของพุทธศาสนานะครับ มัน คือ point หนึ่งนะครับ ใน state of mind ของ ของสภาวะหนึ่งนะครับ ที่ ผมเองก็อธิบายไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้า ถ้าเราได้สัมผัสหรือได้ชิม เข้าใจความหมายของนิพพานสักนิดหนึ่งเนี่ย สักนิดหนึ่งเนี่ยน้ำตาร่วงนะครับ แล้วก็เก็ตนะครับ สิ่งที่เรา เอ่อ ไม่เข้าใจในธรรมชาตินะครับ เราก็จะเข้าใจมันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ หลงเข้ามาฟังนะครับ